สวัสดีครับ วันนี้ก็ วันที่3นะครับพรุ่งนี้ก็วันที่4แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณ2วันนะครับ หลายคนที่สมัครนายสิบทหารบกยังไม่ได้ก็มีหลายคนนะครับ ตอนนี้ก็ยังไลน์มาปรึกษาเฟซมาปรึกษาพี่อยู่นะครับ ยังไงก็ต้องเร่งรีบนะครับ เพราะว่า มันค่อนข้างจะเว็บค่อนข้างจะไม่ค่อยเสถียรนะครับสำหรับการสมัครนายสิบทหารบกนะครับ เป็นยังไงก็ เร่งรีบนะครับ ฝากเป็นกำลังใจนะให้สมัครให้ได้นะครับ อันดับแรกคือสมัครให้ได้ก่อนหลายคนแบบยังหาลิงก์สมัครไม่ได้เลยนะครับ ยังไงก็ต้องแบบเดี๋ยวจะส่งลิงก์ที่เป็น Official ให้ดูนะครับ ทีนี้ทำไมถึง มา PR ตัวนี้นะครับ เพราะว่า ครบอ่ะนะครับเบ็ดเสร็จนะพี่มองว่ามันน่าจะตอบโจทย์ในระยะเวลาอันสั้นแค่เดือนเดียวไม่ถึงเดือนด้วยประมาณเดือนนิดๆนะครับ ในตัวนี้ก็เลยอยากจะมา นำเสนอหรือว่าฝากไว้ในอ้อมใจแล้วกันนะครับสำหรับ คอร์สออนไลน์ตัวนี้นะครับ <coughs> ในราคานี้นะครับ ได้อะไรบ้าง สอนสดทุกวิชานะพี่สอนสดทุกวิชานะครับ มีนำเข้าครูภาษาอังกฤษนะครับแล้วแนนพี่สอนเองหมด นะครับตำราเข้มแล้วก็พร้อมข้อสอบเก่านะครับ มีกลุ่มไลน์ปรึกษาตลอดนะครับเพราะว่ามีเฟซมีกลุ่ม แล้วก็มี Facebook กลุ่มปิดเอาไว้ดูวิดีโอย้อนหลังนะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ <laughs> จัดการให้นะครับสมัครสอบนะครับ ทีนี้ พอ รู้จักคอร์สแล้วอันนี้เป็นพวกแก๊งลูกศิษย์นะครับ ทีนี้ พอถ้าเรียนกับพี่จะได้อะไรบ้างนะครับ ก็สมัครให้ก่อนเลยนะครับ สมัครให้เบ็ดเสร็จ ทีนี้มาดูนะครับ มาดู Facebook กลุ่มปิด อันนี้เป็น Facebook กลุ่มปิดนะครับ มีสมาชิกก็ประมาณนี้ไม่เยอะนะครับ รับเน้นๆนะมีผู้หญิงด้วยเผลอเข้ามาน่าจะ อันนี้ไว้สอบทหารอากาศนะครับติวเพื่อสอบทหารอากาศต่อ <coughs> อันนี้ก็เป็น Facebook กลุ่มปิดนะครับ เอาไว้ลงวิดีโอย้อนหลังนะครับ เมื่อไม่ได้เข้าเรียนหรือว่า จะเข้าเรียนไม่เข้าเรียนยังไงก็สามารถ มาทบทวนได้นะครับว่าสอนอะไรไปบ้างนะครับ ภาษาไทยสอนครบทุกวิชานะ เพราะมันสอบ คณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ไทยสังคม อาเซียน คอมพิวเตอร์ ศาสตร์พระราชาอะไรพวกนี้นะครับ ใช่ไหม อาเซียน ศาสตร์พระราชา เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พวกนี้พี่ก็ลงไว้นะครับ แล้วก็มา นั่งเฉลยเนี่ยนะครับ คณิตศาสตร์อัดแน่นนะครับ เนี่ยนะครับ พวกนี้เป็นฟิสิกส์เห็นไหมครับ ฟิสิกส์ลงพวกนี้นะครับ ลงไว้ นี่ก็เป็น math เป็นอะไรพวกนี้นะครับ ICT ด้วยนะครับ ICT นะ ก็สังคมนะครับ เคมี นะครับ ลงไว้หมดนะครับ ที่ลงไว้ก็คือเป็นวิดีโอที่เคยสอนไปนะครับ ถ้าเข้ามาก็ได้ดูทั้งหมดนะครับ แล้วก็สอนสดนะ ไม่ใช่ว่าจะให้ดูวิดีโอนะครับ ที่ ไม่ใช่แนวนั้นนะครับ ที่สอนสดนะครับ แล้วก็ ก็จะได้ไฟล์พวกนี้ครับ ทั้งหมดเลย เพิ่มเติมด้วยนะครับ มีเยอะกว่านี้อีกนะครับสำหรับไฟล์ข้อสอบนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนะครับ เผื่อใครตามมาจาก TikTok หรือว่าอะไรนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย นะครับ ถ้าใครอยากจะนะ ลุยด้วยกันก็เชิญนะครับ อันนี้เป็น พี่ว่ามัน one stop service นะครับ ถ้าแบบมองหา คอร์สนู่นนี่นั่นอะไรอยู่ก็เสียเวลานะครับ มาที่นี่เลยนะครับ ในราคานี้ก็ จบนะครับ ลุยแค่นี้แหละนะครับ สวัสดีครับ